จีนประสบความสำเร็จในการทดสอบระบบฉุกเฉินของเมิ่งโจว ยานอวกาศรุ่นใหม่ที่เตรียมจะเข้ามาแทนที่ยานเซินโจว ซึ่งใช้มานานกว่า สามสิบ ปี การทดสอบครั้งนี้จัดขึ้นเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายนที่ผ่านมา ณ ฐานปล่อยจรวดจิ้วเฉียน ทางตอนเหนือของจีน โดยเป็นการทดสอบระบบ Launch Abort System ซึ่งเป็นระบบดีดตัวฉุกเฉินสำหรับยานที่มีมนุษย์โดยสาร หากเกิดเหตุผิดพลาดในระหว่างการปล่อยจรวดไม่ว่าจะอยู่บนฐานหรือกำลังทะยานขึ้นสู่ฟ้า ระบบ Escape Tower ที่ติดอยู่ด้านบนสุดของยานจะจุดจรวดย่อยให้ยานแยกตัวออกมาอย่างรวดเร็ว จากนั้นจะปล่อยร่มชูชีพ สาม ชุด เพื่อชะลอความเร็วและนำยานลงสู่พื้นอย่างปลอดภัย แม้จีนจะเริ่มมีกิจกรรมสำรวจอวกาศอย่างจริงจังในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา แต่ยานเซินโจวที่จีนใช้อยู่ทุกวันนี้ได้ถูกออกแบบมาตั้งแต่ช่วงปลายทศวรรษ หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ และถูกใช้งานครั้งแรกในปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า หมายความว่าเทคโนโลยีที่ใช้อยู่ในปัจจุบันมีอายุเกือบสามทศวรรษแล้ว นั่นจึงเป็นที่มาของการพัฒนาเมิ่งโจว ยานอวกาศยุคใหม่ที่ออกแบบมาให้ทันสมัยกว่า ใช้ซ้ำได้และสามารถบรรทุกได้ทั้งลูกเรือและสัมภาระ จีนตั้งเป้าว่ายานเมิ่งโจวจะกลายเป็นยานหลักสำหรับภารกิจส่งมนุษย์ขึ้นไปสู่สถานีอวกาศเทียนกงภายในปี สองพันยี่สิบเจ็ด หรือ สองพันยี่สิบแปด เพื่อสืบทอดภารกิจจากยานเซินโจวและขับเคลื่อนโครงการอวกาศจีนให้ก้าวล้ำยิ่งขึ้น และทั้งหมดนี้คืออีกก้าวสำคัญของจีนในการพัฒนายานอวกาศยุคใหม่ซึ่งไม่เพียงแต่สะท้อนความก้าวหน้าของทางเทคโนโลยี แต่ยังแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นของจีนในการแข่งขันบนเวทีอวกาศระดับโลกอย่างเต็มตัว